ชื่อเดิมหรือชื่อเก่าของจังหวัดสุรินทร์คือบ้านคูประทาย เมืองประทายสมัน จากหลักฐานทางโบราณคดี สุรินทร์เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเป็นมายาวนาน และเป็นที่อยู่ของชนหลายเผ่าพันธุ์ทั้งกูย ลาว และเขมร ทำให้มีภาษาและวัฒนธรรมที่หลากหลายแต่ผสมผสานกันอย่างกลมกลืน ในสมัยอยุธยาตอนปลายราวต้นพุทธศตวรรษที่ 24 สมเด็จพระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา โปรดเกล้าให้ยกชุมชนหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขึ้นเป็นเมือง ซึ่งพื้นที่ตัวเมืองสุรินทร์ในขณะนั้นเรียกว่าบ้านคูประทาย จึงโปรดให้ยกขึ้นเป็นเมืองประทายสมัน มีพระสุรินทร์ภักดีเป็นเจ้าเมือง ทำราชการขึ้นตรงต่อเมืองพิมาย ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้เมืองในบริเวณนี้หลายเมืองได้แก่ เมืองประทายสมันเมืองขุขันธ์และเมืองสังขะ เป็นเมืองที่มีความชอบในราชการสงคราม ให้ทำราชการขึ้นตรงต่อกรุงเทพ พร้อมกับโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมัน เป็นเมืองสุรินทร์ตามชื่อเจ้าเมืองในคราวเดียวกัน ต่อมาเปลี่ยนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปกครองสืบต่อมาถึงปัจจุบัน